覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消える消えるシルエット守り続けよう。そして
5 4 3 2สวัสดีครับชาว Seven Knights 2ด้วยนะครับวันนี้กับผมbigYOU ซันนะครับผมซึ่งชาวคนเล่นผม Seven Knights 2นะครับซึ่งน้องว่าผมเองก็เรียกผมเองก็แบบได้เพิ่งสัมผัสกับ Seven Knights 2นะคือเขาเรียกคือผมรอจังหวะนะคือผู้หนึ่งเลยคือโทรศัพท์ไม่มีทางคือถ้าโทรศัพท์แบบแบบรุ่นเก่าๆนี่แทบจะเล่นไม่ได้นะคือแบบต้องปรับกราฟิกต่ำๆนะซึ่งผมก็เล่นใน iPad นะครับผมอาจจะกระตุกหน่อยนะครับผมเพราะหนึ่งเลยคือมันก็รับแรงกราฟิกไหวหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็จะพาทุกคนนั้นมาดูการตั้งค่าผมนะคือผมใช้แบบนี้นะนี่ตั้งค่าสูงอยู่นะ นี่สูงสูงสูง ไม่ขอไม่สูงมากนะไม่งั้นเดี๋ยวพังนะโอเคซึ่งเราว่าคลิปนี้ครับแน่นอนว่าผมอัดพอดีมันก็มีการอัปเดต patch นะครับซึ่งเราว่ามันอัปเดตถึงประมาณบ่าย 2 โมงสำหรับวันนี้นะครับวันพุธนะซึ่งเราว่ามันก็มีเรื่องการอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งเราว่าผมเองก็เคยมาอยากลองดูนะว่าเป็นยังไงนะผมลองเล่นในแท็บเล็ตดูก็ถือว่า work อยู่นะคือแบบไม่เอ้ยแท็บ iPad ดิแท็บเล็ตบ้าอะไรโอเคซึ่งของก็มีแจกโอ้ คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นผู้เล่นเก่านี่น่าจะอุ้ย ปูกิ <laughs> ปูกิน่ารัก <laughs> โอเคแจกอู้แจกเยอะว่ะ โอ้แจกเยอะ ประมาณอู้ เยอะครับ รับให้หมดเลยของไอเทมอะไรนี่รับให้หมดแน่นอนว่ามีเรื่องการแพ็กเกจนะครับมีแพ็กเกจใหม่เข้ามานะครับเป็นแพ็กเกจใบเรียกนะครับผมเป็นแพ็กเกจใบเรียกฉลองเปิดเกมนะครับแน่นอนว่าก็จะมีพวกใบเรียกพวกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับผมน่าจะประมาณ3ใบหรือ3ใบเยอะนะเยอะ แล้วก็ผมรู้ว่ามีอัปเดตอะไรนะผมก็จะพาทุกคนนั้นมาสัมผัสแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะซึ่งน้องว่าผมเองก็เขาเรียกแบบมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งน้องว่าผมก็จะลองเปิดแพ็คดูก่อนนะว่าแพ็คมันจะเกลือแค่ไหนนะ เราเข้าตรงร้านค้าครับผมนี่ครับแพ็กเกจที่มึงจะเข้ามาก็น่าจะแพ็กเกจของอัน โอ้ อลิสไม่เจอกันนานนะ <laughs> โอ้เป็นแพ็กเกจเอ้ยดีอยู่นะ แต่ผมยังไม่เติมแล้วกันเดี๋ยวผมดูว่าผมอาจจะติดป่ะถ้าผมติดผมอาจจะเติมเกมวันนี้ก็ได้นะ ภาพสวยนะครับแต่ว่าระบบเกมอาจจะยังแบบอาจจะไม่ค่อยแบบทั่วถึงนะเนาะว่าเกมเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ โอเคไปที่อุปกรณ์ ฟรี1ครั้งเปิดไปก่อน โอ้1ใบนะครับผมเปิดแค่1ใบ เปิดเล่นๆไปก่อน <laughs> โอ้ โอ้ ที่เป็นตัวกายภาพเนี่ยผมเองก็จะไปเปิดแพ็ค นี้ให้คนดูคุณผู้ชมดูแล้วกันเปิดแพ็คนี้แล้วกัน ใบเรียกแล้วกัน ผมจะไม่เอาพวก อะไรการันตีเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ เธอชื่อแคลร์นะผมไม่เอาแคลร์ดีกว่าผมเอาไอรีนดีกว่าถ้าผมได้ไอคือถ้าเปิดแพ็คหนึ่งได้ไอรีนนี่บอกตรงว่าโคตรฟลุกเลยคุณผู้ชมเชื่อไหม อ่ะพิเศษนะผมถ้าได้คือฟลุกนะบอกก่อน <laughs> ข้ามไปแล้วกัน มีตัวอยู่เหรอ เปิดเลยแล้วกัน โอ้ มีตัวอยู่ โอ้ยตัวเดิมมันเลยอ่ะ โอ้ใครเนี่ยสกอตเหรอ ฮาสเอามา limit break ได้ใช่ไหม โอเคต่อไปนะผมน่าจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์โอเค เปิดเลยแล้วกัน ถ้าได้เซอินนี่บอกตัวคือแบบผมโคตรฟลุกเลยนะจริง โอเค โอเคเนี่ยจะเป็นแพ็คของเซอิน เพิ่มตาการปรากฏตัวเนี่ยจริงก็มาปรากฏตัวอะไร โอ้เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะ โอ้โอ ว่าทำไมแสงมันแปลกๆปึ้ง เฉย โอเคธรรมดาครับธรรมดา เฮ้ยทอง อะไร ปึ้งโอ้โหเฮ้ยนี่มันสายแท้ง เฮ้ยอย่าเดินเดินสิขอใหม่ๆหน่อย โอ้ ได้ตัวพื้นฟ้ามานะครับบางตัวนะ แหม จะได้เซอินมาตี PV นะครับแต่ว่าผมเองก็ถือว่ายังไม่เปิดนะครับโหมดอะไรเงี้ยที่ผมลองดูมาเนี่ยคือยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรนะแต่ว่าก็ถือว่าได้ของมาในระดับหนึ่งนะ โอ้ได้ของสาย damage มาอันนี้เหมาะกับสายโจมตีโอเคขอหาประเภทก่อน เหมาะกับสายแท้งตัวนี้น่าจะเป็นสายแท้งนะดูทรงละ ประเภทป้องกันเหรอ ใส่ได้ไหมอ่ะโอ้แต่ไม่ดูไม่คุ้มเลยวะ เฮ้ยแต่สกอตนี่ดูเท่ดีว่ะ <laughs> ก็ถือว่าภาพสวยนะโอเคเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสดีกว่าว่าระบบเกมเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูว่า คือถ้าเกิดว่ามันมีระบบที่คล้ายๆ Seven Knights 1ผมก็อาจจะพอเข้าใจนะ ผมก็จะอัดประมาณสัก20หรือไม่ก็18นาทีแหละ โอ้ level up สวยครับ ซึ่งเราว่าเกมนี้ก็ถือว่าใช้พื้นที่ประมาณ5จิกนะก็ถือว่าเยอะมากๆโอเค แยกส่วนแยกส่วนด้วยเหรอ อ๋อแยกส่วนเป็นแรกแยกส่วนนะโอเคผมเองก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะภาพสวยไงแต่ว่าระบบเกมคือสมมติว่าผมดูที่ระบบเกมนะคุณผู้ชมผมไม่ดูที่ภาพนะ ถ้าภาพมันสวยก็โอเคอะแต่ถ้าระบบเกมมัน ไม่ดีก็อีกเรื่องนึง ซึ่งเราว่าเกมเพิ่งเปิดได้ไม่นานกับคุณผู้ชมก็ถือว่ารอหน่อยแล้วกัน <laughs> ดู แบบโอเคดูก่อนนะ ไอ้ตัวนี้คุณเฮลี่ <laughs> เกลียด <laughs> กิจกรรม quest น่าเสร็จแล้วล่ะ quest อะไรเสร็จมากเนาะโอ้ยเดี๋ยวมีอะไรแวบๆมีที่ฝึก โอ้ รูบี้ มันกดรับทั้งหมดไม่ได้เหรอโอ้เสียดายว่ะ โอเค ปุกกี้ <laughs> เกลียดปุกกี้ ไอ้ปุกกี้ เห็นทีไรก็ขำทุกที ให้มันดูอะไรเหรอเอ้ยอะไรอะสัตว์เลี้ยงเหรอ ไม่สัตว์เลี้ยงดูอะไรอะ เพิ่งจะสัมผัสได้ไม่นาน คัมภีร์เหรอ อ่ะซื้อ เท่าที่ผมไปศึกษานะก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าคนเขาก็เขาเรียกว่าเขาจะบ่นเรื่องแบบเรื่องเกลือๆอะไรอย่างงี้นะส่วนมากนะครับผมซึ่งเราว่าถ้าเป็นสำหรับผู้อะไรเรียกว่าผู้เล่นพันโอเคถ้าเป็นผู้เล่น Seven Knights 1นะครับที่เล่นเกม Seven Knights 2นี่คือแบบ เหมือนขำไปเลยจริงคือแบบบ่นอะไรกัน <laughs> ประมาณนั้นนี่ผมไม่ได้นะคือแบบ แค่แบบขำไม่เฉย คือแบบมันชินแล้วจริงคือมันชินแล้วเรื่องการแบบเปิดได้แล้วเปิดไม่ได้เนี่ยปูกี้ ไอ้ปูกี้ <laughs> ไอ้ดูวิ่งดิ <laughs> โอ้ปูกี้ทำไมได้อย่างงั้น เอ๊ะเดี๋ยวทำไมผมมีตัวเดียว โอ้โอเคผมเจอคุณผู้ชมมันเรียกได้สัมผัสแบบ iPad ที่ผมเล่นนะนี่ มาดูว่ามันจะกระตุกไหมอะไรยังไง แต่ว่าภาพไหลอยู่ในระดับหนึ่งนะ คือถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมดูต้นเกมมานะครับมันจะมีเนื้อเรื่องเนื้อของเลนนะครับไม่ตอนเปิดคลิปตอนเข้าเกมแรกมันจะมีเนื้อเรื่องอยู่ที่ มันจะมีคารินไง คารินลูดี้ อีวาน3คนนะครับผมคือเขาเรียกไง คาริน เขาเรียกไงคารินแบบโดนเทพเนสตาเขาเรียกว่าเหมือนจะควบคุมเนี่ยคือจะมาจุติร่างคารินแต่ว่า Seven Knights จะขัดขวางไงไม่ให้เนสตาได้จุติหรือเกิดขึ้นมานะคือถ้าเนสตาเกิด ขึ้นมานี่มันก็จะทำลายโลกนะซึ่ง Seven Knights จะไปยอมเหรอมันก็ต้องฆ่าคารินแหละแต่ว่า ในฐานะพระเอกอีวานเนี่ยก็ต้องช่วยคารินนะแต่ว่าภาคนี้คือคารินตายนะครับผมคือ เขาเรียกว่าไง โดน กระซวกนะกระซวกด้วย ลูด้วนนะครับผม <laughs> ลูด้วนกระซวกเอาไว้เลยลูดี้แหละกระซวกนะครับผมแทงไปที่ตรงพุงนั่นแหละ คือแบบผมก็ไปดูเนื้อเรื่องมาในระดับหนึ่งนะ ผมคิดว่า Seven Knights นี้น่าจะเขาเรียกว่าแบบน่าจะเอาเข้าไปบางตัวใช่ไหมสอนที่ผมดูนะคือแบบตัวละครยังมาไม่ครบนะครับยังมีพวกเอสแทโอหรือว่าคามงคาม่ามีเต็มไปหมดเลยตอนนี้ แล้วยังมีพวกแบบ ถ้าเขาเอาตามแบบ Seven Knights 1นะคือมันจะมีหลายตัวละครมากมีพวกแบบกลุ่มคณะปฏิวัติหลายกลุ่มมากเลยที่แบบยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเอามาเชื่อมต่อกันไหมนะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกัน ตัวบ้าเลยวะ โอเคครับ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ Seven Knights 2ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่บอกตรงว่าภาพสวยนะครับ ภาพสวยอะไรแบบสวยหมดเลย แต่ว่าระบบก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยแบบไงเอื้ออำนวยเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ว่าอย่างอื่นโอเคหมดเลยภาพอะไรค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่า ก็ผมคิดดูก่อนว่าผมจะเล่นเกมนี้ดีไหมเพราะหนึ่งเลยคือเขาเรียกว่าแบบกราฟิกมันค่อนข้างจะ ผมปรับค่อนข้างจะสูงนะ แต่ว่าถ้าผมมันเรียกว่าถ้าผมมันอยากเล่นก็อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าพอผมมันเล่นไปสักพักก่อนแล้วกัน ถ้าผมติดก็ถือว่าอาจจะเติมเกมนี้สนับสนุนไปได้นะ แต่ว่าผมขอลองดูก่อนกันว่าจะเล่นดีไหมนะ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครชอบผมจะลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ที่ใครอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ครับผมที่ใครอย่าลืมกดติดตามนะครับผม เรียกว่าอะไร ฟอรัมของ Seven Knights 2นะครับ อาจจะมีฟอรัมของ Seven Knights 2นะ มีแบบไม่รู้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามถ้ามีนะครับ ใน Facebook Fanpage นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปบ๊ายบายผมเจอครับ